แวะพามาชมมีดขุกุริ หรือว่าศาสตราวุธของนักรบกล้าทหารกุรุข่าในย่านเมืองปาตันประเทศเนปาลกันค่ะ ร้านนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นร้านที่เรียกว่าเป็นแกลเลอรี่ของมีดขุกุริโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยร้านนี้เนี่ยได้รับการการันตีจากรางวัลมากมายเลยนะคะ เขาบอกว่าเป็นร้านที่ทำมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษสืบทอดมาจนถึงรุ่นยุคของเขาเลยนะคะ แล้วก็มีดกุรุข่าของเขาเนี่ยจะมีหลากหลายคอลเลกชันด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะทำมาจากเขาจามรีนะคะ ตัวฝักมีดนะคะ เป็นคอลเลกชันของเขาเลย มีเขาจามรี มีเขาควายน้ำ แล้วก็เขาควายเผือก รวมถึงในคอลเลกชันที่มีความหลากหลายมากๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ทาง Stupa เองก็ได้นะคะ สั่งไว้นะคะ เพื่อที่จะเตรียมเป็นตัวอย่างให้กับหลายๆท่านได้ชื่นชมนำกลับมาเมืองไทยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะเห็นว่าของเขาเนี่ยจะมีคอลเลกชันมากมายที่ตั้งไว้เป็นโชว์รูมเลยนะคะ ก็เห็นแล้วก็ต้องบอกว่าประทับใจมากๆเลยนะคะ โอ้โห แบบว่ามีเยอะมากเลย และนี่ก็คือเป็นเซตที่เราเตรียมสั่งนำกลับไทยค่ะ มีทั้งหมด 6 ด้ามนะคะ เป็นต้นแบบเดี๋ยวเรามาเจอกันที่เมืองไทยนะคะ อดใจรอคอยกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ